สวัสดีครับ ผมช่างปอมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายถึงบ่อลูกค้านะครับ บางที่นะครับที่ลูกค้าคิดว่ามันเป็นฟองนะครับ ออฟองเนี่ย มันเกิดจาก ปัจจัยสำคัญเลยก็คือตัวปลานะครับ ตัวปลาเนี่ยถ้าสมมุติว่า เป็นบ่อปลาที่ รันน้ำสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ น้องปลามีความคุ้นเคยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยปลามันไม่ค่อยขับเมือกครับ เพราะว่าการขับเมือกเนี่ยข้อดีของเขาก็คือมันมันเหมือนการ มีปลามีความเครียดนะครับ มันก็เลยมีการขับเมือกครับ โดยปกติเนี่ยปลามันจะขับเมือก อยู่แล้วนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นตอนกลางคืนกลางคืนถึงกลางวันนะครับ ช่วงเช้าเช้านะครับ มันก็เลยทำจะให้มีมีฟองหน้าน้ำนะครับ ทำด้วยแก้ไขด้วยการ ลดน้ำนะครับลดน้ำช่วงแรกๆนะครับ นี่สังเกตว่าปลาเนี่ยเขาจะว่ายตลอดนะครับ สดชื่น ปลาในบ่อนี้เนี่ยมีประมาณ ห้าสิบตัวนะครับ อย่างน้อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้นับนะครับ นะครับ สังเกตนะครับ หน้าน้ำจะไม่มีฟองเลยครับ จะไม่มีฟองเลยครับ หน้าน้ำ นะครับ ถึงแม้ผมจะเปิดออกซิเจนนะครับ เต็มแรงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่เห็นปลาครับ ยิ่งออกซิเจนดีนะครับ น้ำดีนะครับ ปลาเขาก็สดชื่นครับ เนี่ยยังไงเขาก็ขึ้นมาหาครับ เนี่ย ปลาไม่กลัวคนด้วย นะครับ ดูนะครับ อยู่ที่เราฝึกนะครับ ยิ่งออกดีน้ำดีนะครับ ยังไงปลาก็ว่ายขึ้นมาให้เห็นครับ บ่อของผมเนี่ยลึกสองเมตรกว่านะครับ นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ถ้าปลาไม่ขึ้นมาคือปลาไม่คุ้นครับ เนี่ยปลาไม่คุ้นครับ คือ อ่าเจ้าของเนี่ยคือมา หาน้องปลาน้อยนะครับ มีเวลาให้เขาน้อยนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่ฝึกนะครับนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ไม่มีครับไม่มีฟองหน้าน้ำเลย น้องปลาก็เชื่องด้วยนะครับ ผมยืนที่ไหนน้องปลาก็ว่ายมาครับ นะครับ นี่ครับ อยากมีบ่อดีๆแบบนี้ เลี้ยงปลาสนุกๆนะครับ ให้อาหารอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ ระบบต้องดีครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ผมช่างปอมนะครับ จากบริษัทรับทำบ่อปลาคราฟเชียงใหม่นะครับ นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ